ในหน้าประวัติศาสตร์การบินที่เต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงอย่างก้าวกระโดด มีเครื่องบินเพียงไม่กี่ลำที่สามารถอ้างได้ว่าเป็นผู้บุกเบิกแห่งยุคสมัยใหม่อย่างแท้จริง De Havilland Vampire คือหนึ่งในอากาศยานเหล่านั้น เครื่องบินรบเจ็ตสัญชาติอังกฤษลำนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ทรงประสิทธิภาพในยุคของมัน แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมที่สำคัญ ซึ่งนำพากองทัพอากาศทั่วโลกข้ามผ่านจากยุคเครื่องยนต์ลูกสูบไปสู่ยุคของเครื่องยนต์เจ็ตด้วยสถานะที่เป็นเครื่องบินเจ็ตเครื่องยนต์เดี่ยวลำแรกของกองทัพอากาศอังกฤษ และการออกแบบลำตัวสองหางที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่น แวมไพร์ได้ทิ้งร่องรอยที่ลบไม่ออกไว้บนท้องฟ้าแห่งศตวรรษที่ 20 ในวิดีโอนี้เราจะพาทุกคนไปสำรวจเรื่องราวของอสูรดูดเลือดลำนี้ ตั้งแต่จุดกำเนิดท่ามกลางเปลวเพลิงของสงครามโลกครั้งที่ 2 การออกแบบที่ปฏิวัติวงการ ซึ่งผสมผสานความเรียบง่ายเข้ากับนวัตกรรม ประวัติการใช้งานที่ครอบคลุมสมรภูมิทั่วโลก ไปจนถึงมรดกอันยั่งยืนที่มันได้มอบไว้แก่วงการการบิน สำหรับผู้ที่ชื่นชอบเรื่องราวของเครื่องบินรบ และเทคโนโลยีอาวุธยุทโธปกรณ์ ไม่ควรพลาดชมเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับ De Havilland Vampire และอาวุธยุทโธปกรณ์อื่น ๆ ที่น่าสนใจได้ที่ช่อง Thai Weapon Channel จุดกำเนิด Spider Crab การแข่งขันสู่ยุคแห่งความเร็ว ในช่วงทศวรรษที่ 1940 การแข่งขันทางเทคโนโลยีการบินได้ดำเนินไปอย่างเข้มข้น สงครามโลกครั้งที่ 2 ได้กลายเป็นแรงผลักดันมหาศาลให้เกิดการพัฒนาเครื่องยนต์เจ็ต ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่จะเปลี่ยนโฉมหน้าการสงครามทางอากาศไปตลอดกาล ในบริบทนี้ สหราชอาณาจักรจำเป็นต้องมีเครื่องบินรบที่สามารถรับมือกับภัยคุกคามใหม่ๆ จากฝ่ายอักษะและก้าวให้ทันนวัตกรรมที่กำลังเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว จุดเริ่มต้นของโครงการแวมไพร์เกิดขึ้นจากการทาบทามอย่างไม่เป็นทางการในเดือนมกราคม ปี 1941 โดยเซอร์เฮนรี่ ซึ่งได้เสนอให้บริษัทเดอฮาวิลแลนด์เริ่มออกแบบเครื่องบินรบที่จะใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีเครื่องยนต์เจ็ตที่กำลังอยู่ในขั้นพัฒนา ควบคู่ไปกับการพัฒนาเครื่องยนต์สำหรับเครื่องบินลำนั้นโดยเฉพาะ แม้จะยังไม่มีข้อกำหนดอย่างเป็นทางการ แต่เดอะฮาวิแลนด์ก็ได้เริ่มงานออกแบบทันที โดยมีแนวคิดหลักคือเครื่องบินเครื่องยนต์เดี่ยวที่ติดตั้งไว้กลางลำตัว และมีช่องรับอากาศที่โคนปีก ในขณะเดียวกัน พันตรีแฟรงค์ฮาวฟอร์ด นักออกแบบเครื่องยนต์ผู้มีโอกาสเข้าถึงงานบุกเบิกของแฟรงค์วิทเทิลได้พัฒนาเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลางที่เรียกว่าฮาวฟอร์ด H1 ซึ่งต่อมาเป็นที่รู้จักในชื่อกอบลิน และสามารถสร้างแรงขับได้ถึง 3,000 ปอนด์ ซึ่งนับว่าสูงมากในยุคนั้น เหตุผลเบื้องหลังการออกแบบลำตัวสองหาง อันเป็นเอกลักษณ์นั้นเกิดขึ้นจากความท้าทายทางวิศวกรรมโดยตรง เครื่องยนต์เจ็ตในยุคแรกมีการสูญเสียกำลังขับอย่างมาก หากท่อไอพ่นมีความยาวมากเกินไป การออกแบบลำตัวสองหางช่วยให้ท่อไอพ่นสั้นลงอย่างมาก ทำให้เครื่องยนต์สามารถส่งกำลังขับออกมาได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ นอกจากนี้ยังช่วยให้ชุดแผนหางระดับอยู่ในตำแหน่งที่พ้นจากการรบกวนของกระแสไอเสียความเร็วสูงอีกด้วย แบบร่างแรกในชื่อ DS-99 เป็นเครื่องบินโครงสร้างโลหะล้วน แต่ต่อมาได้รับการปรับปรุงตามคำแนะนำของกระทรวงการผลิตอากาศยาน ให้เป็นโครงสร้างผสมผสานระหว่างไม้และโลหะ และถูกเปลี่ยนรหัสเป็น DH.100 ในเดือนพฤศจิกายน 1941 การตัดสินใจนี้เป็นการใช้ประโยชน์จากความเชี่ยวชาญของเดอะฮาวิแลนด์ในการใช้โครงสร้างไม้อัดขึ้นรูป ซึ่งเคยประสบความสำเร็จอย่างสูงมาแล้ว กับเครื่องบินทิ้งระเบิดความเร็วสูงอย่างเดอะฮาวิแลนด์มอสกิโตในที่สุดวันที่ 20 กันยายน 1943 เครื่องต้นแบบ DH.100 ที่มีชื่อรหัสว่า Spider Crab ก็ได้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นครั้งแรกจากสนามบินแฮตฟิลด์ โดยมีเจฟฟรีย์ เดอะฮาวิแลนด์ จูเนียร์ บุตรชายของผู้ก่อตั้งบริษัท และหัวหน้านักบินทดสอบเป็นผู้ควบคุม ในช่วงแรกของการทดสอบ เครื่องต้นแบบประสบปัญหาเรื่องเสถียรภาพในการทรงตัวในแนวระนาบหรืออาการส่าย ซึ่งในเวลาต่อมาได้รับการแก้ไขด้วยการปรับปรุงการออกแบบส่วนหางให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การแก้ไขปัญหาในช่วงต้นได้ปูทางให้ Spider Crab สลัดคราบเครื่องบินทดลอง และเตรียมพร้อมที่จะก้าวสู่สายการผลิตในฐานะแวมไพร์ซึ่งการออกแบบทางวิศวกรรมอันชาญฉลาดของมัน สมควรได้รับการพิจารณาอย่างละเอียด สรีรวิทยาของนักล่า การออกแบบและวิศวกรรมที่ล้ำสมัย การออกแบบของแวมไพร์คือตัวอย่างที่สมบูรณ์แบบของการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีการบินแบบดั้งเดิมที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว เข้ากับนวัตกรรมเครื่องยนต์เจ็ตที่ล้ำสมัย ผลลัพธ์ที่ได้คือ เครื่องบินที่ถูกนิยามว่าเป็นเครื่องบินรบแนวหน้า เครื่องยนต์เดี่ยวที่ไม่ซับซ้อนลำสุดท้ายของกองทัพอากาศอังกฤษ มันเป็นอากาศยานที่ควบคุมด้วยระบบกลไกล้วน ไม่มีเรดาร์ และใช้โครงสร้างที่เรียบง่าย แต่กลับมีประสิทธิภาพสูง และเป็นที่ชื่นชอบของนักบินจำนวนมาก เนื่องจากความง่ายในการบังคับควบคุม คุณสมบัติเด่น และนัยยะทางวิศวกรรมและการบิน โครงสร้างลำตัว ส่วนหน้าของลำตัวที่เป็นห้องนักบิน มีโครงสร้างเป็นไม้อัดขึ้นรูป ซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่เดอะฮาวิแลนด์เชี่ยวชาญ จากเครื่องบินมอสกิโต ในขณะที่ส่วนหลังซึ่งเป็นที่ตั้งของเครื่องยนต์ และโครงสร้างหางเป็นอลูมิเนียมทั้งหมด การผสมผสานนี้ช่วยให้ผลิตได้ง่ายและมีน้ำหนักเบา ขุมพลังหลักคือเครื่องยนต์เทอร์โบเจ็ตแบบแรงเหวี่ยงหนีศูนย์กลาง De Havilland Goblin ซึ่งได้รับการปรับปรุงให้มีแรงขับสูงขึ้นในรุ่นต่อๆมา แม้ว่าเครื่องยนต์ชนิดนี้จะมีขนาดใหญ่กว่าแบบแกนในยุคหลัง แต่ก็ได้รับการยอมรับว่าเป็นหนึ่งในเครื่องยนต์เจ็ตที่เชื่อถือได้มากที่สุดในโลก นอกจากนี้ยังมีการทดลองใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ที่ทรงพลังกว่าในบางรุ่น โดยเฉพาะที่ผลิตในออสเตรเลียและฝรั่งเศส การบังคับควบคุม แวมไพร์มีชื่อเสียงในด้านการบังคับควบคุมที่เบาและตอบสนองได้ดี มีอัตราการหมุนตัวที่สูง อย่างไรก็ตาม นักบินต้องเรียนรู้ที่จะค่อยๆเพิ่มกำลังเครื่องยนต์ เพื่อหลีกเลี่ยงภาวะคอมเพรสเซอร์สะดุด ซึ่งอาจทำให้เครื่องยนต์ดับกลางอากาศได้ ความจำเป็นในการจัดการคันเร่งอย่างนุ่มนวลนี้ ถือเป็นบทเรียนที่สำคัญที่สุดสำหรับนักบินที่เปลี่ยนผ่านจากเครื่องยนต์ลูกสูบ ซึ่งตอกย้ำบทบาทของแวมไพร์ในฐานะครูสำหรับนักบินเจ็ตยุคใหม่ ห้องนักบิน การจัดวางอุปกรณ์ในห้องนักบินค่อนข้างไม่เป็นระเบียบเมื่อเทียบกับมาตรฐานของเครื่องบินในยุคต่อมา แต่สิ่งที่ชดเชย คือทัศนวิสัยภายนอกที่ยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นผลมาจากขนาดที่ค่อนข้างเล็ก และหลังคาห้องนักบินที่โปร่งใส หนึ่งในจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในการพัฒนาแวมไพร์คือการมาถึงของรุ่น F-3 ซึ่งถูกสร้างขึ้นเพื่อแก้ไขปัญหาพิสัยการบินที่จำกัดของรุ่น Mark 1 ซึ่งเป็นข้อด้อยสำคัญของเครื่องบินเจ็ตยุคแรกทุกแบบ รุ่น F-3 ได้รับการติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองแบบปลดทิ้งได้ใต้ปีก ซึ่งไม่เพียงแต่จะช่วยเพิ่มระยะเวลาปฏิบัติการได้อย่างมหาศาล แต่การติดตั้งจุดยึดใต้ปีกยังเป็นการเปิดทางให้แวมไพร์สามารถบรรทุกอาวุธโจมตีภาคพื้นดิน เช่นระเบิดและจรวดได้อีกด้วย การเปลี่ยนแปลงนี้ได้ยกระดับแวมไพร์จากเครื่องบินสกัดกั้นพิสัยใกล้ ให้กลายเป็นอากาศยานที่ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายมากขึ้น ด้วยการออกแบบที่ผสมผสานความเรียบง่ายอันชาญฉลาดเข้ากับขุมพลังเจ็ตยุคใหม่ แวมไพร์จึงไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่เชื่อถือได้ แต่ยังพร้อมที่จะท้าทายขีดจำกัด และจารึกชื่อของตนเองลงในหน้าประวัติศาสตร์การบินโลก ทลายกำแพงสถิติโลกและความสำเร็จครั้งประวัติศาสตร์ De Havilland Vampire ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินรบที่มีประสิทธิภาพในการปฏิบัติงานเท่านั้น แต่มันยังเป็นเครื่องบินแห่งการบุกเบิก ที่สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับการบินเจ็ตในหลากหลายมิติ ความสำเร็จเหล่านี้ได้พิสูจน์ให้โลกเห็นถึงศักยภาพของเทคโนโลยีการบินยุคใหม่ และตอกย้ำสถานะของแวมไพร์ในฐานะอากาศยานที่ล้ำสมัยที่สุดลำหนึ่งในยุคของมัน ความสำเร็จที่สำคัญของแวมไพร์ประกอบด้วย ผู้พิชิตเรือบรรทุกเครื่องบิน ในวันที่ 3 ธันวาคม 1945 ประวัติศาสตร์การบินทางทหารเรือได้ถูกจารึกขึ้นใหม่ เมื่อเครื่องบิน Sea Vampire ที่ดัดแปลงจากเครื่องต้นแบบ กลายเป็นเครื่องบินเจ็ตบริสุทธิ์ลำแรกของโลก ที่สามารถลงจอดและบินขึ้นจากเรือบรรทุกเครื่องบิน HMS Ocean ได้สำเร็จ การทดสอบครั้งประวัติศาสตร์นี้ได้เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการปฏิบัติการทางอากาศของกองทัพเรือทั่วโลก ทะยานข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก ในเดือนกรกฎาคม 1948 ฝูงบินที่ 54 แห่งกองทัพอากาศอังกฤษ ได้ส่งเครื่องบินแวมไพร์ F-3 จำนวน 6 ลำ เดินทางข้ามมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นครั้งแรกสำหรับอากาศยานประเภทเจ็ต ภารกิจนี้เป็นการแสดงแสนยานุภาพและความน่าเชื่อถือของเครื่องยนต์เจ็ตในยุคนั้น โดยฝูงบินได้เดินทางจากอังกฤษผ่านไอซ์แลนด์และกรีนแลนด์ก่อนจะถึงจุดหมายปลายทางที่ประเทศแคนาดา ราชันแห่งเพดานบิน ในเดือนมีนาคม 1948 จอห์น คันนิงแฮม นักบินทดสอบชื่อดัง ได้ขับเครื่องบินแวมไพร์มาร์ค 1 ที่ได้รับการดัดแปลงเป็นพิเศษ โดยติดตั้งปลายปีกยาวขึ้น และใช้เครื่องยนต์โกสที่ทรงพลังกว่า สร้างสถิติเพดานบินโลกใหม่ที่ความสูง 18,119 เมตร ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงสมรรถนะอันยอดเยี่ยมของโครงสร้างพื้นฐานของแวมไพร์ ทะลุความเร็ว 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แวมไพร์เป็นเครื่องบินรบไอพ่นลำแรกของกองทัพอากาศอังกฤษ ที่สามารถทำความเร็วได้เกิน 800 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือเป็นก้าวสำคัญที่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านความเร็วที่เหนือกว่าเครื่องบินรบเครื่องยนต์ลูกสูบในยุคสงครามโลกครั้งที่ 2 อย่างสิ้นเชิง ด้วยเกียรติประวัติที่ได้รับการพิสูจน์แล้ว แวมไพร์จึงไม่ได้เป็นเพียงความสำเร็จทางวิศวกรรมของอังกฤษอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้าทางอากาศยานที่กองทัพอากาศทั่วโลกต่างปรารถนาที่จะนำไปใช้ในปฏิบัติการจริง ประวัติการรบและบทบาทในสงครามเย็น ความสำเร็จในการออกแบบและสถิติที่น่าทึ่ง ได้ส่งผลให้ De Havilland Vampire กลายเป็นสินค้าส่งออกที่ประสบความสำเร็จอย่างสูง โดยมีกองทัพอากาศกว่า 31 ชาติทั่วโลกนำไปเข้าประจำการ มันได้แสดงบทบาทสำคัญในความขัดแย้งต่างๆ นับตั้งแต่ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 ไปจนถึงยุคสงครามเย็น ซึ่งพิสูจน์ให้เห็นถึงความทนทาน และความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมที่หลากหลาย ในกองทัพอากาศอังกฤษ แวมไพร์เข้าประจำการในฐานะเครื่องบินสกัดกั้นในปี 1946 และถูกส่งไปประจำการในเยอรมนีเพื่อเป็นกำลังสำคัญในการเผชิญหน้ากับสหภาพโซเวียตในช่วงเริ่มต้นของสงครามเย็น อย่างไรก็ตาม บทบาทที่โดดเด่นที่สุดของมัน คือการโจมตีภาคพื้นดินในภาวะฉุกเฉินในมาลายา โดยใช้รุ่น FB5 และ FB9 ที่ติดตั้งจรวดและระเบิด เข้าโจมตีที่มั่นของกลุ่มผู้ก่อความไม่สงบในพื้นที่ป่าทึบของมาเลเซีย ราชนาวีอังกฤษ จากการทดสอบที่ประสบความสำเร็จบนเรือบรรทุกเครื่องบิน แวมไพร์ได้รับการดัดแปลงเป็นรุ่น Sea Vampire โดยมีการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้าง ติดตั้งตะขอเกี่ยวสำหรับลงจอด และขยายขนาดของแอร์เบรกและแฟลปเพื่อการควบคุมที่ดีขึ้นที่ความเร็วต่ำ แม้จะไม่ได้ถูกนำไปใช้ในบทบาทการรบหลัก แต่ Sea Vampire ก็มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการบุกเบิกการบินเจ็ตของกองบินทหารเรือ และเป็นเครื่องบินฝึกสำหรับนักบินที่จะต้องปฏิบัติการบนเรือบรรทุกเครื่องบิน สมรภูมิแห่งความขัดแย้ง แวมไพร์ได้เข้าร่วมในสมรภูมิสำคัญหลายแห่งภายใต้ธงของชาติต่างๆ อียิปต์ในวิกฤตการณ์สุเอซ กองทัพอากาศอียิปต์ใช้แวมไพร์ในภารกิจโจมตีภาคพื้นดินเป็นหลักในช่วงวิกฤตการณ์สุเอซ เพื่อต่อต้านกองกำลังอิสราเอลที่รุกคืบ โดยเฉพาะที่ช่องเขามิตรา อย่างไรก็ตาม แวมไพร์ได้พิสูจน์แล้วว่าเสียเปรียบในการรบทางอากาศ โดยก่อนหน้าวิกฤตการณ์ในวันที่ 1 กันยายน 1955 แวมไพร์อียิปต์2ลำถูกยิงตกโดยเครื่องบินเจ็ต กลอสเตอร์เมทิเออร์ของอิสราเอล และในช่วงวิกฤตการณ์แวมไพร์อีกหลายลำก็ถูกทำลายทั้งจากการรบกลางอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินโดยกองกำลังอังกฤษฝรั่งเศส อินเดียในสงครามอินโดปากีสถานปี 1965 ในช่วงเริ่มต้นของสงคราม แวมไพร์ของกองทัพอากาศอินเดียประสบความสำเร็จในการโจมตีภาคพื้นดินเพื่อชะลอการรุกของกองทัพปากีสถาน อย่างไรก็ตาม เมื่อต้องเข้าต่อสู้กลางอากาศกับเครื่องบิน F-86 Sabres ของปากีสถาน ซึ่งมีความทันสมัยกว่ามาก แวมไพร์ก็ตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างชัดเจน และถูกยิงตกไปหลายลำเหตุการณ์นี้แสดงให้เห็นว่าแม้แวมไพร์จะยังคงมีประสิทธิภาพในการโจมตีภาคพื้นดิน แต่ก็ล้าสมัยเกินไปแล้วสำหรับบทบาทขับไล่ในยุค 1960 โรดีเซียในสงครามพุ่มไม้ กองทัพอากาศโรดีเซียใช้งานแวมไพร์อย่างต่อเนื่องจนถึงปี 1979 ทำให้มันกลายเป็นเครื่องบินแวมไพร์รุ่นสุดท้ายที่ถูกใช้ในปฏิบัติการรบจริง ซึ่งเป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความทนทานและความเรียบง่ายในการบำรุงรักษาของมัน นอกเหนือจากบทบาทการรบแล้ว แวมไพร์ยังมีบทบาทที่สำคัญอย่างยิ่งในฐานะเครื่องบินฝึกสำหรับนักบินของกองทัพอากาศหลายชาติ เช่น แคนาดา สวีเดน และออสเตรเลีย รุ่นฝึก2ที่นั่งอย่าง T-11 ได้ช่วยให้นักบินจำนวนนับไม่ถ้วน สามารถเปลี่ยนผ่านจากยุคเครื่องยนต์ลูกสูบไปสู่การบังคับควบคุมเครื่องบินเจ็ตที่มีความซับซ้อนและรวดเร็วกว่าได้อย่างราบรื่น จากประสบการณ์ในสมรภูมิจริง และความต้องการที่หลากหลายของลูกค้าทั่วโลก เห็นได้ชัดว่าการออกแบบพื้นฐานของแวมไพร์มีความยืดหยุ่นพอที่จะแตกหน่อต่อยอดไปสู่ตระกูลอากาศยานที่ใหญ่ขึ้น เพื่อตอบสนองภารกิจเฉพาะทางที่แตกต่างกันออกไป ตระกูลแวมไพร์รุ่นต่างๆ และการพัฒนาต่อยอด ความสำเร็จของแวมไพร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่รุ่นแรกๆ แต่มีการพัฒนาต่อยอดออกไปเป็นหลากหลายรุ่น เพื่อตอบสนองภารกิจที่แตกต่างกัน ตั้งแต่การรบในตอนกลางคืน การฝึกไปจนถึงการส่งออก ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความยืดหยุ่นของโครงสร้างพื้นฐานในการออกแบบที่ยอดเยี่ยม ทำให้มันสามารถปรับเปลี่ยนเพื่อรองรับบทบาทใหม่ๆได้อย่างต่อเนื่อง F1 และ F3 ในรุ่น F1 คือเครื่องบินขับไล่ที่นั่งเดี่ยวรุ่นแรกที่เข้าประจำการใน RAF และเป็นรุ่นที่ใช้ชื่อรหัสเดิมว่า Spider Crab ในขณะที่รุ่น F3 ได้รับการปรับปรุงพิสัยการบินให้ไกลขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ ด้วยการติดตั้งถังเชื้อเพลิงสำรองใต้ปีกทำให้มันสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนานขึ้น และกลายเป็นต้นแบบของความสำเร็จในการบินข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก FB5 และ FB9 Fighter Bomber การเปลี่ยนแปลงสู่บทบาทเครื่องบินขับไล่ทิ้งระเบิด เริ่มต้นขึ้นอย่างเต็มตัวในรุ่น FB5 ซึ่งกลายเป็นรุ่นที่ผลิตออกมามากที่สุด โดยมีการเสริมเกราะป้องกันระบบเครื่องยนต์ ปีกถูกตัดให้สั้นลง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในระดับความสูงต่ำ และโครงสร้างฐานล้อถูกทำให้แข็งแรงขึ้น เพื่อรองรับน้ำหนักบรรทุกที่เพิ่มขึ้น ทั้งระเบิดขนาด 500 ปอนด์และจรวดขนาด 3 นิ้ว ส่วนรุ่น FB9 เป็นรุ่นที่ปรับปรุงสำหรับสภาพอากาศร้อน โดยติดตั้งระบบปรับอากาศในห้องนักบิน NF-10 Night Fighter เพื่อตอบสนองความต้องการเครื่องบินรบตอนกลางคืน De Havilland ได้ดัดแปลงแวมไพร์ให้เป็นรุ่น NF-10 โดยขยายส่วนหัวให้ยาวขึ้นเพื่อติดตั้งเรดาร์และเพิ่มที่นั่งสำหรับเจ้าหน้าที่เรดาร์คล้ายกับเครื่องบินมอสกิโต แม้จะเป็นมาตรการชั่วคราวก่อนที่เครื่องบินเจ็ตรุ่นใหม่จะเข้าประจำการ แต่มันก็ได้ทำหน้าที่อย่างดีเยี่ยม T-11 รุ่นนี้ถือเป็นหนึ่งในความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของตระกูลแวมไพร์ T-11 เป็นรุ่นฝึก2ที่นั่ง ถูกผลิตเป็นจำนวนมาก และส่งออกไปทั่วโลก มันมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการสร้างนักบินเจ็ตรุ่นใหม่ให้กับกองทัพอากาศหลายสิบประเทศ และกลายเป็นภาพจำของเครื่องบินฝึกเจ็ตในยุค 1950 Sea Vampire เป็นการดัดแปลงแวมไพร์สำหรับราชนาวี โดยเน้นการเสริมความแข็งแรงของโครงสร้างช่วงล่าง ให้ทนทานต่อการลงจอดบนเรือบรรทุกเครื่องบิน และการติดตั้งตะขอเกี่ยว ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำคัญสำหรับการปฏิบัติการทางทะเล รุ่นส่งออกและการผลิตภายใต้ใบอนุญาต ความนิยมของแวมไพร์นำไปสู่การผลิตในต่างประเทศหลายแห่ง ตัวอย่างที่โดดเด่นคือรุ่นที่ผลิตในออสเตรเลีย ซึ่งใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์ที่ทรงพลังกว่า และรุ่นมิสทรัลที่ผลิตในฝรั่งเศส ซึ่งก็ใช้เครื่องยนต์โรลส์รอยซ์เช่นกัน การแตกแขนงออกไปเป็นหลากหลายรุ่นนี้ ได้ยืดอายุการใช้งานของแวมไพร์ออกไปอีกหลายทศวรรษ และตอกย้ำถึงความเป็นเลิศในการออกแบบดั้งเดิม ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของมรดกอันยั่งยืนที่มันทิ้งไว้เบื้องหลัง มรดกของอสูรดูดเลือด บทสรุปและผลกระทบที่ยั่งยืน De Havilland Vampire ไม่ใช่เพียงเครื่องบินรบธรรมดาลำหนึ่ง แต่มันคือสัญลักษณ์แห่งการเปลี่ยนผ่าน คือตัวแทนของรุ่งอรุณแห่งยุคเจ็ตที่ได้เปลี่ยนโฉมหน้าการบินทหารไปตลอดกาล คุณค่าทางประวัติศาสตร์ของมันไม่ได้วัดจากความเร็วสูงสุดหรืออำนาจการทำลายล้าง แต่มาจากบทบาทในการเป็นผู้บุกเบิกและเป็นครูผู้สอนให้กับกองทัพอากาศทั่วโลก ผู้บุกเบิกยุคเจสแวมไพร์คือสะพานเชื่อมที่สำคัญสำหรับกองทัพอากาศจำนวนมากในการก้าวข้ามจากเทคโนโลยีเครื่องยนต์ลูกสูบที่คุ้นเคย ไปสู่โลกของเครื่องยนต์เจ็ตที่เต็มไปด้วยความท้าทายใหม่ๆ ความเรียบง่ายในการออกแบบและการควบคุมทำให้การเปลี่ยนผ่านนี้เป็นไปอย่างราบรื่นและปลอดภัย ความสำเร็จเชิงพาณิชย์ด้วยการส่งออกไปยังกว่า 30 ประเทศ แวมไพร์ได้ทำให้เทคโนโลยีการบินเจ็ตของอังกฤษแพร่หลายไปทั่วโลก มันไม่ได้เป็นเพียงเครื่องมือทางทหาร แต่ยังเป็นเครื่องมือทางทูต และเป็นสินค้าส่งออกที่สร้างชื่อเสียงให้กับอุตสาหกรรมการบินของสหราชอาณาจักร ความเรียบง่ายคือหัวใจ แม้จะไม่ได้เป็นเครื่องบินที่เร็วที่สุด หรือมีอาวุธดีที่สุด เมื่อเทียบกับเครื่องบินรบรุ่นหลังๆ แต่จุดแข็งที่แท้จริงของแวมไพร์คือความเรียบง่ายในการผลิต การบำรุงรักษาและการบิน คุณสมบัตินี้ทำให้มันเป็นเครื่องบินที่เชื่อถือได้ และสามารถใช้งานได้ยาวนานในหลากหลายสภาพแวดล้อม ตั้งแต่ยุโรปที่หนาวเย็นไปจนถึงป่าดิบชื้นในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รากฐานสู่การพัฒนา การออกแบบพื้นฐานของแวมไพร์ได้พิสูจน์แล้วว่ามีความยืดหยุ่นสูง และมีศักยภาพในการพัฒนาต่อยอด ประสบการณ์และความรู้ที่ได้จากโครงการนี้ ได้ถูกนำไปใช้ในการสร้างเครื่องบิน De Havilland Venom ซึ่งมีสมรรถนะสูงขึ้น และประสบความสำเร็จในบทบาทของตนเองต่อไป ในท้ายที่สุด De Havilland Vampire ได้รับการจดจำในฐานะหนึ่งในเครื่องบินเจ็ตที่โดดเด่น และเป็นที่รักมากที่สุดในประวัติศาสตร์ ด้วยรูปทรงลำตัวสองหางอันเป็นเอกลักษณ์ และเสียงเครื่องยนต์เจ็ตที่แผดก้อง มันคืออสูรดูดเลือดที่ไม่ได้ดูดเพียงแค่ชีวิตของศัตรู แต่ยังได้จารึกชื่อของตนเองไว้ในหน้าประวัติศาสตร์การบินอย่างไม่มีวันลบเลือน